ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ Kat จี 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 นั่นเองนะซึ่งเรื่องเล่าที่มาเล่ากันในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเกม ROV นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่นานมากแล้วนานมากๆแล้วจริงๆเนี่ยแหละ แล้วก็เรื่องราวแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะสั้นๆนิดนึงเนาะที่มันสั้นเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเราเริ่มจำไม่ได้นั่นเอง หลายๆเรื่องก็เริ่มลืมไปแล้วเนาะอาจจะมีการพูดติดๆขัดๆบ้างก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเรื่องคลิปนี้คลิกฟี่จะมาเด่นนิดนึงนะคะ ก็จะขอเอาคลิกฟี่ไว้ตอนท้ายๆแล้วกันเนาะส่วนเรื่องเล่าตอนแรกๆก็จะขอเล่าเกี่ยวกับตัวละครอื่นๆก่อนแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลย ซึ่งแน่นอนนะคะในเกม ROV หลายๆ คนก็ต้องเคยเล่นกันใช่ไหมและทุกคนก็ต้องเจอความระยำในเกมแน่นอน รวมถึงเราก็ด้วย ซึ่งมาเริ่มกันที่ตัวละครแรกกันเลยเนาะ คือฟินิกซ์นั่นเอง ตัวนี้ชื่อฟินิกซ์ใช่ไหมไม่แน่ใจ ซึ่งวันนั้นเราได้เล่นฟินิกซ์ไป แต่ก็จำอะไรไม่ได้อีกนั่นแหละ เพราะว่าเราลืมแล้ว มาว่าเราได้เล่นฟินิกซ์ไป แล้วก็เราเป็นฝ่ายดันป้อม เราก็ดันป้อมค่อนข้างเก่งอะแหละ ดันไปดันมาดันไปเรื่อยๆ แบบประมาณว่าเป็นตัวแสบประจำตี้เลยก็ได้ เพราะว่าดันป้อมค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกัน ซึ่งเราก็ดันป้อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนแล้วระหว่างที่เราดันป้อมอยู่เนี่ย ก็จะมีนาคอสฝั่งตรงข้ามนะคะ มากวนเราอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเราเนี่ยตายเพราะนาคอสหลายรอบมากๆนะคะ แต่ว่าด้วยความสามัคคีของเพื่อน แล้วก็ที่เราบวกกับที่เราดันป้อมได้ด้วย ก็จนทำให้เราเกือบชนะนะคะ จนไปถึงที่ป้อมใหญ่ของฝั่งตรงข้ามได้นะ แต่ในขณะที่เพื่อนเรากำลังจะโจมตีอยู่นั้น นาคอสก็มาเล็งเราอีกแล้ว คือนาคอสเห็นเราปุ๊บเนี่ยพุ่ง skill เข้ามาหาเลย เราก็รีบกด skill นะคะ เพื่อกลิ้งหนี แต่ก็ไม่พ้นที่จะโดนนาคอสฆ่านะคะ หลังจากเราโดนนาคอสฆ่าเนี่ย เราก็รีบพิมพ์บอกเพื่อนเลยว่า เฮ้ย เราเข้าไม่ได้อะนาคอสจะเอาเราอย่างเดียวเลยอะซึ่งเราพิมพ์อย่างนั้นไปใช่ไหมคะ พอเราเกิดมาปุ๊บเนี่ย เราก็รีบตรงไปตีป้อมฝั่งตรงข้ามต่อ เพราะว่ามันใกล้จะแตกแล้วแหละ พอไปถึงปุ๊บ เราก็อยู่หลังเพื่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนเนี่ย พอเห็นนาคอสปุ๊บนะคะ ทุกคนลุมนาคอสกันหมดเลย โอเค ทีนี้เราก็เข้าไปได้แล้วก็รีบดันป้อมกันจนเสร็จนะคะ โอเค นี่คือเรื่องที่หนึ่งเกี่ยวกับฟินิกซ์นะคะ ใครงงก็ขอโทษด้วยกันเนาะ เพราะว่ามันนานมากแล้วนะคะ เราก็แบบนะ มันก็จำมาได้ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เรื่องราวต่อไปก็เกี่ยวกับยอน อันนี้เล่นในด่านเรือนะคะ ด่านโซ่นั่นแหละที่ปาโซ่ใส่กันเนาะ ซึ่งมันเป็นด่านสุ่มแล้วเราสุ่มได้ยอนแล้วก็ไปเล่นตามปกติเนี่ยแหละ จนยิงกันไปยิงกันมา ซึ่งก็ไปเจอตัวละครหมั่นไส้เข้าก็คือไวโอเลตก็ยิงกันไปยิงกันมาฆ่ากันไปฆ่ากันมานะคะ จนมีอยู่จังหวะหนึ่งก็เป็นช็อตฮาๆแบบเล็กๆสั้นๆเนาะไม่มีอะไร ซึ่งก็ใกล้จะจบเกมแล้วแหละ แล้วก็วิ่งไปมั่วอยู่ในกรอบนะคะ เราก็ยิง Feel the Fun ใส่มั่วๆนะยิงใส่กลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้มันโดนคนก็ยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนใกล้จะจบเกมเรายิง Feel the Fun ไปปุ๊บโดนใครก็ไม่รู้แหละ เราแค่ยิงอย่างเดียวนะคะ จนไวโอเลตพิมพ์มาบอกว่าไอยอน เราก็เลยพิมพ์บอกไปว่า ว่าซึ่งก็เล่นไปสักพักนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทีมของเราเนี่ยชนะอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าทีมสามัคคีกันมาก จนกระทั่งไวโอเลตพิมพ์บอกมาว่า มึง Feel the Fun กู ซึ่งเอ้ยก็เป็นช็อตฮาๆอีกเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะยิงจริงๆนะไวโอเลตถึงแม้เราจะแค้นกันมากก็เถอะแต่ว่าตอนนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจจะ feel the fun เธอจริงๆนะ ก็เป็นช็อตฮาๆเล็กๆมาเล่าให้ฟังกันนะคะ อ่าเรื่องราวต่อไปครั้งนี้เกี่ยวกับอิลูเมีย ซึ่งในด่านนี้เป็นด่านฝาแฝดก็คือด่านที่สามารถเล่นตัวละครซ้ำๆกันได้นั่นเอง เราเรียกด่านนี้ว่าด่านฝาแฝดนะคะทุกคน ซึ่งวันนั้นก็จะมีคนเลือกนาตยาเลือกแท้งเลือกอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็กดเลือกตัวละครที่เราอยากเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งด่านเนี้ยมันเป็นด่านแฝดแน่นอนว่ามันต้องสุ่มตัวละคร แล้วมันมีคนคนนึงนะคะ มันไม่เลือกตัวละครอะไรเลย เป็นช่องว่างๆเนาะ จนมีเพื่อนสองคนเลือกแล้วแหละว่าเป็นนาตยากับอ่าแท้งตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขายังไม่กดยืนยันเนาะ เราก็เห็นแบบอืมด่านนี้มันเป็นด่านสุ่มอะเราก็กดตัวละครที่เราอยากเล่นไป ตอนนั้นเรากดเป็นอิลูเมียไปนะคะ แล้วเราก็กดยืนยันเลย จนอยู่ๆเอ้าเกมมันก็สุ่มมาเป็นอิลูเมียเฉยเลย ซึ่งด่านนี้เนี่ยบางทีถ้าเรากดยืนยันเนี่ย เกมมันก็ไม่เลือกให้ด้วยซ้ำไปนะคะ มันแล้วแต่เกมนะคะ แต่อยู่ๆคนที่ไม่ได้กดเลือกตัวละครคนนั้นเนี่ยเขาก็มาด่าเราเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาด่าอะไร เพราะตอนนั้นไม่ได้อ่านนั่นเอง จนกระทั่งเข้าไปในเกมนะคะ เขาก็พิมพ์ด่าเราตั้งแต่ต้นเกมยันกลางเกม แล้วเขาก็ออกจากเกมไปด้วย ทั้งด่าฉันตั้งแต่ต้นเกม ตั้งแต่เลือกตัวละคร ยันเข้ามาในเกมแกก็ด่าฉัน แถมแกออกจากเกมไปด้วย ฉันก็เลยทำการขอบคุณเขานะคะ โดยการกดรายงานไปสองข้อหา หักไปสิบสองคะแนนนั่นเองค่ะ อะไรอะฉันไม่ได้ทำผิดอะไรนะ ด่านนี้มันเป็นด่านสุ่ม ถึงแม้ฉันไม่กดมันก็ต้องสุ่มอยู่ดีนะคะ มาด่าฉันไม่ได้นะ แล้วทำไมคุณไม่กดเลือกตัวละครล่ะจริงแม่ก็เป็นเรื่องอย่างหนึ่งที่เจอความระยำในเกมนะคะทุกคน เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอิลูเมียอีกเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้เป็นอิลูเมียนะจ๊ะ และครั้งนี้เราไปเล่นในโหมดธรรมดาทั่วไปเลย ห้า วี ห้า ทั่วไปเลย ครั้งนี้เราเล่นเป็นคิกฟี่ไป ซึ่งเวลาเราเล่นเนี่ยเราชอบกดไอ้นี่ คอยเตือนเพื่อนร่วมทีมตลอดนะคะ ว่าระวังพุ่มไม้ระวังพุ่มไม้ ระวังเลนนู้นระวังเลนนี้เราเป็นคนชอบกดมาก แล้วซึ่งบางทีเนี่ยระวังพุ่มไม้เราชอบกดย้ำๆหลายครั้งมาก เพื่อเป็นการเตือนเพื่อนเนาะใครเป็นเหมือนกันก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ชอบกดแบบว่าระวังพุ่มไม้ ระวังพุ่มไม้ ระวังพุ่มไม้กดอยู่อย่างนี้นะคะ ปกติเราก็เล่นแบบนี้อยู่แล้วเนาะซึ่งก็ไม่มีใครว่าอะไรจนเรากดแบบนี้ไปแค่ประมาณสามครั้งมั้งระวังพุ่มไม้อีลูเมีย คนที่เล่นอีลูเมียนะคะ ในทีมเดียวกับเรา พิมพ์มาบอกว่ารำคาญ อืม โอเค ในเมื่อแกรำคาญฉันไม่พิมพ์ก็ได้ จนในที่สุดนะคะ คือเพื่อนไปเลนไหนฉันก็ไม่บอกอะไรเลย คือป้อมก็แตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มีคนอยู่ในพุ่มไม้ฉันก็ไม่บอกนะคะ เพื่อนก็โดนลุมกันไป คือสรุปทีมเราก็แพ้นะคะ แต่ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับการที่ฉันบอกหรือไม่บอกก็ได้นะ อาจจะขึ้นอยู่กับเพื่อนเองก็ได้ <laughs> ก็ถือเป็นอีกเรื่องนึงก็แล้วกันนะคะ ก็อย่ามาว่าเพื่อนนะ เพื่อนอุตส่าห์เตือนด้วยความหวังดี โอเคมาที่เรื่องต่อไปกันนะคะ เรื่องต่อไปนี่เกี่ยวกับคิกฟี่ ซึ่งครั้งนี้เราเล่นเป็นคิกฟี่ไปในโหมด ห้า วี ห้า ธรรมดาเลย แล้วก็เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาสักพักนะคะ เพื่อนก็สั่งอย่างงู้นอย่างนี้กันจนทีมเราเนี่ยก็เกือบจะแพ้แต่ก็เกือบจะชนะด้วยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ เพื่อนเราดันป้อมไปจนแทบจะถึงป้อมใหญ่ของฝั่งตรงข้ามแล้ว แต่อยู่ๆตายกันหมดทั้งทีมเลย เราก็รีบกลับมาบ้านเพื่อมาเฝ้าบ้านอะไรอย่างนี้เนาะจนกระทั่งเพื่อนเราเกิดเพื่อนเราก็รีบไปรวมตัวกันแล้วก็รีบไปบุกกันที่เลนบนนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปด้วยเราอยู่ที่บ้านเราเฝ้าป้อมอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปบวกกัน เราก็คิดว่าเอ๊ะเพื่อนน่าจะบู๊กันได้แหละ เพื่อนน่าจะบวกกันได้อยู่ ไม่น่าให้เราไปต้องไปช่วยหรอกมั้ง จนผลสรุปออกมาว่าเพื่อนตายกันทั้งทีมเลย แล้วก็รู้สึกมีคนคนนึงนะคะ พิมพ์บอกมาว่าทำไมคิกฟี่ไม่ไปบวกวะ คนอื่นเขาไปบวกกันหมดเลยเนี่ย แล้วในขณะนั้นเองนะคะ ฉันแทบอยากจะพิมพ์ด่าไปว่าฉันไม่ได้โง่แบบแกนี่ ที่ไปกันทั้งทีมแล้วโดนฆ่ากลับมากันหมดเลยเนี่ย ฉันอุตส่าห์เฝ้าบ้านให้นะ แต่ในขณะที่สมองกำลังคิดอยู่นั้นว่าจะพิมพ์ด่าเพื่อนกลับไปดีไหม อยู่ๆฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็มีแท้งมาสองตัวนะคะ บุกมาบ้านอย่างที่ฉันคาดเอาไว้ แล้วแท้งกับ mage เจอกันจะเป็นยังไงคะ แน่นอน แท้งได้รับความเสียหายนั่นเอง เพราะว่าตอนนั้นฉันเป็นคิกฟี่ไป แล้วคิกฟี่น่ะออกของได้เยอะแล้วด้วยตอนนั้นแท้งมาสองตัวฉันก็สามารถฆ่าแท้งทั้งสองคนนั้นได้อย่างอย่างง่ายดายเลยนะคะทุกคน พอเพื่อนๆเห็นอย่างนั้นนะคะว่าแบบให้เราเฝ้าป้อม เพื่อนก็ไม่ว่าอะไรนะ ยอมปล่อยให้เราเฝ้าป้อมไปเฝ้าบ้านไปอะไรอย่างนี้เนาะ จากตอนแรกที่เพื่อนๆว่าเรานะคะ จนเราก็สั่งเพื่อนว่าให้ไปโจมตี โอเค เพื่อนเราก็ไปโจมตีกันตามคำสั่งของเราเนาะ เราก็เฝ้าป้อมอยู่ที่บ้าน แล้วพอเราเริ่มเห็นสถานการณ์ไม่ดีเราก็บอกชักไม่ค่อยดีแล้ว ถอยมาก่อน แล้วก็กดถอยเพื่อนๆก็ค่อยๆถอยมาทีละนิดนะคะ แล้วเพื่อนๆก็บูบูกันไป ถอยระหว่างถอยไปด้วย แล้วก็บูกันไปด้วยนะ บวกบวกกันไปด้วย จนเฮ้ยเพื่อนร่วมทีมเราชนะว่ะโอเค เราก็สั่งโจมตีกดโจมตีรัวๆเลยให้เพื่อนๆไปโจมตีอย่างเดียว พอเพื่อนเราไปถึงที่ป้อมใหญ่แล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็เริ่มเกิดมาแล้ว เราก็ยังไม่หยุดนะคะ เราก็บอกเพื่อนๆไปว่าโจมตีโจมตีอย่างเดียวกดโจมตีอย่างเดียวเลยจนในที่สุดฝั่งทีมเราก็เป็นฝ่ายชนะนะคะ จนท้ายที่สุดพอฉันเลิกเล่นเกมปุ๊บ กดมากำลังจะไปเล่นด่านอื่นต่อ อยู่ๆมีเพื่อน add มาตอนแรกฉันก็สงสัยว่าอีนี่มันเป็นใครวะ ก็ลองกดไปปุ๊บ อ่า น่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมเมื่อกี้แหละ ไหนดูซิจะมาด่าอะไรฉัน ถ้าแกด่าฉัน ฉันจะด่าแกกลับ โอเค แล้วก็กดรับเพื่อนไป พอสักพักเราเข้าเกมไปเล่นด่านอื่น ออกมาปุ๊บ มาดูข้อความ เพื่อนพิมพ์มาบอกว่า ขอบใจแกมากว่ะ ถ้าทีมไม่มีแกทีมเราคงไม่ชนะ ซึ่งก็แบบ เฮ้ยจริงอะทีมชนะได้เพราะฉันอะไรเงี้ยหรอ แต่ตอนแรกที่อ่านก็แบบมีแอบหวั่นใจนิดนึงนะ เอ๊ะ มันมีความจริงอะไรหรือเปล่าวะ แบบว่า เออทีมอาจจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีแกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แต่แบบก็คิดว่าเฮ้ยฉันอุตส่าห์เฝ้าบ้านให้ ฉันอุตส่าห์กันบ้านจากแท้งสองคนนั้นอะไรอย่างงี้ ก็แบบ อืม เพื่อนคงมาชมเราจริงๆแหละ คงไม่ได้หวังอะไรหรอกมั้ง คงไม่ได้มาด่าเราหรอกอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็จบไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะเกี่ยวกับคิกฟี่ที่เพื่อนด่าแต่สุดท้ายต้องมาขอบคุณเรา ก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ เกี่ยวกับคิกฟี่เป็นเรื่อง fun ๆ fun มากจริงๆนะอันนี้ fun มากๆเลย เกี่ยวกับด่านเรือแล้วเราสุ่มได้คิกฟี่แล้วก็ไปเล่นตามปกติเนี่ยแหละแรกๆเรากดเข้าไปในเกมเห็นมีเพื่อนเปิดไมค์ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่แบบเคยโดนด่าแบบหนักๆมาก่อนเนาะมันเลยค่อนข้างเข็ดนิดนึงเลยไม่ค่อยกล้าเปิดไมค์หรือเปิดลำโพงใน ROV นะคะเราก็เลยปิดไมค์ปิดลำโพงตั้งแต่ต้นเกมเลยปิดแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแทบจะชนะนะคะรู้สึกว่าครั้งนั้นเนี่ยเล่นในด่านเรือนั่นแหละด่านสุ่มฆ่าไปประมาณยี่สิบเอ็ดคนได้นะคะถ้าจำไม่ผิดนะฆ่าไปเยอะอยู่แหละจนไหนๆก็ชนะอยู่แล้วไหนลองเปิดลำโพงดูซิว่าเพื่อนคุยอะไรกันบ้างเพื่อนแบบโอ้โอ้สุดยอดไปเลยคิกฟี่เล่นเก่งว่ะอะไรเงี้ยอ้าวโอ้โหรู้งี้ฉันน่าจะเปิดลำโพงตั้งนานแล้วเนี่ยเพื่อนชมเราเหรอเนี่ยโอ้โหก็ตอนแรกก็แอบคิดนะคะระหว่างที่ปิดลำโพงเนี่ยเอ๊ะเพื่อนมันด่าเราหรือเปล่าวะว่าเราลาดเยอะอะไรอย่างงี้แต่คือสุดท้ายเพื่อนชมนะคะว่าคิกฟี่สุดยอดเลยค่าเยอะ <laughs> ก็ใครมีประสบการณ์อะไรในเกมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าใครเจอความระยำใครโดนเพื่อนด่าแบบแรงๆบ้างหรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถบอกมาได้นะคะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย